ทิตังตังตุม เมวัตมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถา มณิโชติระโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง พลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภาวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุยเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุสวัง พุทธิจยสวะสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต